นี่นะครับเรามาเดินที่ตลาดนะครับ ใจกลางกรุงบิชเคกนะครับผม สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาทุกคนเดินเล่นที่กรุงบิชเคกนะครับเริ่มจากสถานที่แรกนะครับ ตรงนี้จะเรียกว่าอาคารที่ว่าการเมืองบิชเคกนะครับผมแล้วก็ฝั่งตรงข้ามตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นอีกสถานที่หนึ่งนะครับผมซึ่งตรงหน้าอาคารตรงนี้นะครับก็จะเป็นรูปปั้นมานัสนะครับผมซึ่งก็จะเป็นกวีคนสำคัญของประเทศคีร์กีซสถานครับ แล้วก็บรรยากาศนะครับของรอบกรุงบิชเคกก็จะเป็นภูเขาหิมะล้อมรอบด้วยนะครับ สวยงามมากเลยทีเดียวเชียวครับ หลังจากนั้นเราก็เดินเข้าไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับผมว่าบรรยากาศที่นี่เป็นยังไงกันบ้างนะครับ แล้วก็เราก็เห็นว่าบรรยากาศนะครับก็ครึกครื้นพอสมควรครับ มีทั้งเครื่องดื่มขนมอาหารต่างๆ มากมาย และมีไอศครีมให้เลือกอีกมากมายเลยครับ ในซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับผมก็จะมีเหล้าด้วยนะครับผมปกติอันนี้ก็คือเป็นประเทศมุสลิมใช่ไหมครับแต่ไม่มีเหล้าแต่ที่นี่คือมีเหล้าให้เลือกหลากหลายเลยทีเดียวครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับในซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับก็จะมีพวกอาหารแช่แข็งไม่ว่าจะเป็นไส้กรอกชีสแฮมนะครับรวมถึงมีสลัดขายด้วยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ตัดสินใจซื้อน้ำแค่1ขวดนะครับน้ำเปล่าที่นี่นะครับผมจะอยู่ที่ราคา 32 ซอม หรือตีเป็นเงินไทยก็จะอยู่ที่ราคาประมาณ 15 บาทครับ
I would like to have some this one. One, yeah. And แกเอานี้ปะ
เออ
And another one is this one. Yeah.
สำหรับคลิปต่อไปเราก็จะพาทุกท่านนะครับมาลองชิมสิ่งนี้กันครับ ผมว่ารสชาติเป็นยังไงอย่าลืมติดตามด้วยนะครับ
ชิมดูสิ รสชาติเป็นยังไงอ่ะ